สวัสดีครับท่านรองนายกครับ
ครับสวัสดีครับเมื่อกี้พูดถึงตำแหน่งอะไรผมเยอะแยะไม่สำคัญสักตำแหน่งเดียวฮะตำแหน่งที่สำคัญคือผมเป็นอดีตอธิบดีกรมป่าไม้
โอ้ ใช่แล
อัน้
วปลัดกระทรวงด้วย
นั่นและอธิบดีกรมอุทยาน
ใช่แล้ว
นะฮะซึ่งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ของพรบป่าสงวนพรบอุทยานพรบเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
นี่ไงครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของซึ่งเป็นที่ซึ่งกำลังมีปัญหาอยู่
ใช่เลย
นะฮะ แล้วก็อุทยานบางแห่งผมประกาศในสมัยผมหมุดบางแห่งผมปักด้วยมือผมเอง
ต้องเชิญมาวันนี้ นี่ไงโอ้โหเป็นไงล่ะ
<laughs>
ที่เกิดเหตุฮะดังนั้นเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์ท่านปลอดประสพเนี่ยมันนานหลายสิบปีก่อนวาสนพงศ์นะครับตัวผมเองเนี่ยก็เคยได้คุยกันแต่ไม่ได้เจอกันด้วยตัวหรอกแต่ว่าเจอกันในวิทยุแบบนี้มายาวนานแล้วก็แน่นอนว่า
ครับ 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 80 แล้วฮะปีนี้80แล้ว <laughs>
โอ้แต่แข็งแรงเหลือเกินอ่ะเห็นพาเที่ยวบ้านอยู่แอบเห็นนะแอบดูอยู่นะครับท่านปลอดเห็นพาเที่ยวบ้านวันหลังจะไปเที่ยวบ้านท่านบ้างโอ้ท่านเห็นคนไปทำคอนเทนต์พาเที่ยวบ้านอยู่โอ้บ้านสวยงามสนุ่กสนาน
ครับผม ใช ใช่
เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้คือเรื่องนี้ถามว่าจำเป็นต้องใช้ความรู้ของท่านปลอดประสบอย่างยิ่งเพราะว่าอย่างที่บอกหมุดปักด้วยตัวเองเอาเริ่มกันเลยฮะว่าวันนี้เขมรนะอีกแล้วกัมพูชาเนี่ย จากเขาพระวิหารเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์บาดแผลและไปขึ้นศาลโลกแล้วเราก็เสียไปโดยที่เสียตัวปราสาทกับ ตรงรอบๆนิดนึงแต่หลังจากนั้นต้องคุยกันก็ไม่ได้คุยหรอกตอนนี้เขาก็เลยจะงอกไปอีก3ปราสาทแล้วก็รวมทั้ง ตรีมุกตรงช่องบกตรงนั้นและจะงอกไปถึงในทะเลหรือเปล่าก็ว่าไปแต่ทีนี้ในจุดเนี้ยเขาก็กำลังจะเอาขึ้นศาลโลกอีกครั้ง ท่านปลอดเล่าทีว่าที่ไปปักหมุดด้วยตัวเองเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะทั้งหมดเนี่ยต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อเตรียมพร้อมเผื่อต้องสู้ในศาลก็คงต้องสู้เราต้องเตรียมพร้อมก่อนท่านว่าไงฮะเล่าหน่อยครับท่านครับ
ครับเอางี้นะฮะ เสียเวลานิดนึงนะคงไม่เป็นไรนะฮะคงไม่เป็นไรนะฮะ
เรามีเวลาฮะขอเลยฮะขอครับ
เราไอ้พื้นที่ที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับ
ครับครับ
เราได้ประกาศเป็นพื้นที่ของเรา
ครับ
โดยมีพระราชบัญญัตินะฮะ สนับสนุนนะครับ
ครับ
มายาวนาน ก่อนที่ประเทศเขมรจะเกิดนะฮะ
<laughs> ครับ
พระราชบัญญัติฉบับแรกนะครับ
ครับ
ชื่อพระราชบัญญัติคุ้มครองและสงวนป่า
อืม
ได้ประกาศเมื่อปี 2481 คือก่อนประเทศเขมรเกิด 23 ปี
ครับ
23 ปีนะฮะยัง เขมรถ้าเป็นครอบครัวยังไม่ได้แต่งงานเลยยังไม่ได้มั่นด้วยทำไปว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับ ครับ
2481 การประกาศอันเนี้ยนะฮะได้ครอบคลุมพื้นที่ที่มีปัญหาเดี๋ยวนี้ทั้งหมด
อืม
นะฮะคือทางฟากตะวันตกของภูเขาพนมดงรัก
ครับ อือฮึ
ทั้งหมดนะฮะซึ่งยาวทั้งหมดประมาณ800 กิโลเมตร
ครับ
นะครับ
ครับ
ในขณะที่เราประกาศนั่นนะพื้นที่แถวพื้นที่ ติดกับเราเนี่ยนะฮะ ฝรั่งเศสปกครอง
ครับ
ฝรั่งเศสก็ไม่ได้ค้านเราแม้แต่นิดเดียว
อืม
แต่เขมรไม่ต้องพูดนะค้านไม่ได้เพราะยังไม่เกิดอ่ะ โอเคนะฮะโอเคนั่นนี่ฉากที่หนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ อืมอืม
ฉากหนึ่งซึ่งเขมรไม่มีสิทธิ์จะมาโต้แย้ง
ครับ
ทั้งสิ้นเพราะคุณยังไม่ได้เกิด
อืมฮะ
นะฮะ แผนที่ประกาศอันนี้มีแผนที่ประกอบ
อืมฮะฮะ
แผนที่นี้ใช้มาตราส่วน1:200,000
อืมครับ
เป็นมาตราส่วนเดียวกับที่ฝรั่งเศสใช้
ใช้ครับ
นะฮะเป็นแผนที่เดียวกับที่ฝรั่งเศสใช้เซ็นสัญญากับไทย
อืม อืม
และก็เป็น มาตราส่วนเดียวกับที่ฝรั่งเศสเซ็นกับเขมร
ครับ
นะแล้วก็เป็นเส้นเดียวนะฮะที่ ตอนให้เขมรเป็นอิสรภาพก็ใช้เส้นนี้
ครับ
นะฮะวันนี้ก็ยังใช้เส้นนี้
อืม ห้า
นะนี่เอากันแต่โบราณเลยนะฮะ
ฮะ
อ้าวหมดไปฉากหนึ่งนะฮะ
ครับ
ย้ำอีกทีฉากนี้23 ปีก่อนเขมรเกิด
อ่าฮะ
จากนั้นนะครับจากนั้น
ครับเดี๋ยวนะครับท่านครับผมขอยกมือนิดเดียวเพื่อจะย้ำนิดหนึ่งเพราะว่าเราเคยเถียงกันเรื่อง1 ต่อ 200,000กับ1 ต่อ 50,000แต่ว่าท่านปลอดเนี่ยบอกว่าไม่ต้อง1
นั่นไม่เป็นไรฮะ ใช้
ต่อ 50,000เอา1 ต่อ 200,000
ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นเราก็ใช้1
ก็
ต่อ 200,000นะฮะเพราะเทคโนโลยีมันยังไม่ดีพอ
เอ อโอเค เข้าใจครับ23ปีก่อนเขาเกิด
นะฮะเพราะฉะนั้นไอฉากที่หนึ่งผมเล่ามาตะกี้ก็ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องมาตราส่วนเพราะใช้มาตราส่วนเดียวกัน
ครับ ของเขาอืมครับครับครับ
โอเคนะฮะแล้วก็ทั้งที่เป็นมาตราส่วนเดียวกันเนี่ย ฝรั่งเศสก็ไม่ค้านเขมรก็ไม่ค้านในวงเล็บเพราะยังไม่เกิดโอเคนะฮะ
ครับ ครับ ครับครับ
ผ่านมานะครับ อีก26 ปีจากนั้น
อืม ครับ
อีก26 ปีเขมรนะฮะเริ่มเกิดนะฮะอยู่อะไรล่ะกำลังไฟเปอยู่นะครับเราก็ใช้พรบใหม่นะฮะประกาศซ้ำที่เดิมลงไปเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ในปี 2507นะฮะที่ปราจีนบุรี
อืม ครับ
นะที่ปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยเราเริ่มมาใช้มาตราส่วน1 ต่อ 50,000 บ้างแล้ว
ครับ
บางแห่ง
ครับ
นะฮะชุดนั้นเนี่ยนะฮะเราประกาศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี
ครับ
07มาจนยันปี 65นะฮะ เราได้ประกาศสิ่งที่เขาเรียกว่าป่าสงวนแห่งชาติเนี่ย
อืม
20 ป่า
ครับ
ไอ้20 ป่าเนี่ยนะก็อยู่ในไอ้ป่าแรกที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าที่ขีดก่อนเขมรเกิดอะ
ครับ
นะฮะเพราะตอนนั้นน่ะเราพูดป่าเดียวป่าใหญ่เบ้อเลย
อืม
นะฮะคราวนี้เราพูดป่าเล็กเป็นลายป่าแล้ว
ฮะ
นะฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคนละมันจะวันเวลามันผ่านไปนะฮะ
ฮะ ครับ
มันมีพระราชบัญญัติ จังหวัดพระราชบัญญัติว่าด้วยอำเภอ
ครับ
นะฮะ แล้วก็เทคโนโลยีก็ดีขึ้นนะฮะ
ครับครับ
การประกาศที่ว่านี้นะครับทุกประกาศป่าสงวน นะฮะทุกประกาศป่าสงวน
อืม ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่เคยมีเขมรนะครับมาค้านสักครั้งเดียว
อืม
นะฮะ
อืม
ซึ่งเขมรมีสิทธิ์ค้านแล้วนะ
ฮะ
เพราะคุณเกิดแล้วนะแต่คุณอาจจะยังพูดไม่ได้มั้งนะฮะ
ครับครับ
แต่คุณก็ไม่ค้านเลยส่วนฝรั่งเศสหลุดไปแล้วนะฮะไม่ต้องมายุ่งไม่เขาไม่มาเกี่ยวข้องแล้ว
ฮะ อาครับ ครับ
นะฮะ20 ป่านะฮะ
ครับ
ป่าสุดท้ายเนี่ยปี65นะฮะ
ครับ
ที่อำเภอน้ำเย็นนะฮะอุบลราชธานี
ฮะ
65คือเมื่อ3 ปีที่แล้ว
อืม
นะฮะ
ครับ
ท่านฮุนเซน ก็มีอำนาจอยู่แล้วนะท่านฮุนมาเน็ตอาจจะยังไม่ได้เป็นนายกมั้ง
ฮะ ยังครับครับ
ท่านฮุนเซนไปอยู่ไหนครับทำไมไม่ค้านอ่ะ
อืม
เอาปี 65นะฮะถ้าจะถอยไปได้นิดนึงพูดแบบรวนๆนะฮะถ้าพูดแบบรวนๆนะฮะ
ครับ ฮะ ฮะ
ปี33นะฮะเราก็ประกาศ ท่านฮุนเซนก็ เป็นผู้นำประเทศอยู่แล้ว
ครับ
13 กรกฎาคม33ศรีสะเกษนะฮะอำเภอกันทราลักษณ์อำเภอขุนหาญท่านฮุนเซนอยู่แล้วนะท่านก็ไม่ค้าน
อืม อา ครับ
นะมาบัดนี้นะฮะ30 มิย.65ท่านฮุนเซนก็เป็นอัครมหาเสนาบดีฮะ
อืม
แล้วก็มีลูกชายเป็นนายก
ครับ
ก็ไม่ค้านตกลงพ่อก็ไม่ค้านลูกก็ไม่ค้านนะ
อือฮึๆ
แล้วตอนนี้จะมาค้านอะไรอ่ะ
อืม
ไปเอาหลานมาดีกว่าเราจะค้านอ่ะเอางี้นะฮะ
ครับ
นะฮะผ่านไปนะฮะ
ครับ ครับ
ผ่านไปอีก
ครับ
ผ่านมาอีก40 ปีหลังจากนั้นนะฮะ
ฮะ
นะสี่เราก็เริ่มประกาศพรบสงวนและรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ครับ
นะย้ำอีกทีนะ40 ปีหลังป่าสงวน
ครับ
นะฮะป่าสงวนนี่26 ปีก่อนป่าคุ้มครองเราก็ประกาศนะครับ ประกาศคู่กับอุทยานแห่งชาติ
ฮะ
นะครับ
ครับ
ทั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติเนี่ยเราประกาศทั้งหมด10 แห่ง
อืม
ใช้เทคโนโลยีใหม่เอี่ยมเลยนะคราวนี้ใช้มาตราส่วน1 ต่อ 50,000นะ1
ครับ
ต่อ 50,000 ก็น้อยกว่า1 ต่อ 200,000 4 เท่าถูกไหมฮะ
อืมอืม อาครับละเอียดกว่าครับ
เพราะนั้น ถ้าจะพูดภาษาง่ายๆคือชัดเจนนะฮะ
อืมฮะ
กว่าป่าสงวนกว่าของเดิมเนี่ย4 เท่า
ครับ
นะจากปลายเข็มหมุดนะฮะก็กลายเป็น ปลายครกปลายสากอะไรก็ได้ใหญ่ๆอ่ะ
<chuckles> ครับครับ
คือใหญ่ขึ้นนะเห็นชัดขึ้น
อืม ครับๆครับ
นะครับ ซึ่งอุทยานทั้งหมดเนี่ยนะครับ ท่านก็ไม่เคยค้าน
ฮะ
นะตอนนี้ไอ้พอเป็นอุทยานเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยมันพิเศษหนักไปกว่าเดิมฮะตรงที่ว่านอกจากมีแผนที่แล้วเนี่ยต้องมีพิกัดด้วย
อืม ฮะ
คำว่าพิกัดก็คือมี latitude longitude คือเส้นลุงเส้นแวงประกอบ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะรู้เลยตรงอยู่ตรงไหน
ครับ อืม
หนักไปกว่านั้นดีครับต้องปักหลักเขตปักหมุดหลักเขต
ฮะ
นะซึ่งเราก็ปักหมุดหลักเขตนะฮะ
ครับ
ที่ครอบคลุมทั้งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานเนี่ยอีกประมาณเนี่ยหลายร้อย
อืม
หลายร้อยนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตามแนวเขตชายแดนเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
ปักไปประมาณ100หมุดซึ่งก็อยู่จนทุกวันนี้
เออ
และหมุดที่ว่านี้นะฮะที่เป็นหมุดเดียวกันฮะกับอาณาเขตประเทศไทยกับเขมร
ครับ ครับ
ซึ่งท่านก็ไม่ได้เคยคัดค้านแม้แต่วันเดียวนะครับ
อืม
แม้แต่เมื่อวาน ก่อนนอนนะผมเช็คดูท่านก็ยังไม่ได้ค้านนะหรือท่านจะค้านวันนี้ต้องว่ามาดินะฮะ
ครับ ฮะฮะ
รวมความว่าท่านก็ไม่ได้ค้านเลยตอนนี้ถ้าถามว่า
ครับ
ไอ้ประกาศไปได้ประกาศด้วยปากนะแล้วได้ปฏิบัติอะไร
อา
ปรากฏว่าเราปฏิบัตินะปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างชาตินะฮะ
ครับ
ข้อแรกเนี่ยนะเวลาจะประกาศเนี่ย
อืม
เราต้องมีนิยามก่อนนะฮะประกาศไปทำหอกอะไร
เออ
พูดเล่นๆไงนะฮะ
ฮะๆ
ก็ประกาศไปนะฮะเพื่อให้เกิดพรมแดนตามสันปันน้ำนะตามสันปันน้ำตามสันปันน้ำเนี่ยนะครับเอาอะไรมาพูด
อืม ครับ
เราก็พูดกับฝรั่งเศสนะฮะซึ่งปกครองเขมรนั่นแหละ
ครับ
ว่าตกลงคุณฝรั่งเศสกับคุณกับประเทศไทยเนี่ยนะ ไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว
อืม
นะฮะไอ้ที่คุณปกครองเขมรอยู่เนี่ยคุณกับผมเนี่ยนะฮะอยู่กันคนละฝั่ง ภูเขานะ
อืม
คือภูเขา พนมดงรัก
ครับ
นะฮะแล้วก็เอาสันปันน้ำนะเป็นตัวแบ่งนะ
ฮะ ครับ
สันปันน้ำเรียกว่า watershed line
ฮะ
นะสันปันน้ำแปลอะไรแปลว่าฝนตกลงมานะฮะแล้วพระเจ้าก็ปั่นไปทางซ้ายทางขวาถูกไหมถ้าปั่นมาทางซ้ายตะวันตกก็มาประเทศไทย
อืมครับ ฮะ
ปั่นไปทางขวานะฮะก็ไหลไปประเทศ
ก็เป็นของเขา อืม
เขมรที่ฝรั่งเศสปกครอง
ครับครับ ครับ
นะฮะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราทำนะฮะว่า
ฮะฮะ
หลักคิดอันที่สองเนี่ยนะครับแล้วไงต่อไป
อืม
นะฮะก็ต้องมี การแสดงแผนที่เราก็ทำ
ครับ
นะฮะแผนที่ตั้งแต่ไม่ละเอียดยันละเอียดสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าต้องปักหมุดนะ
ฮะ
ก็เราก็ปักหมุด
อืม
เขมรมีสักหมุดไหม
อืม
หาให้ผมสักหมุดเลยครับผมจะไปดูที่เป็นภาษาเขมรที่ปักให้ในภาษาไทยทั้งนั้นนะ
เออ เออ
แต่อาจจะมีตัวสะกดเหมือนกันก็ได้นะสองประเทศโอเคนะฮะ
เข้าใจ ครับครับ
เพราะฉะนั้นรวมความแล้วนะฮะการปักหมุดของเรานะครับ
อืม
หมุดแรกเนี่ยนะครับเราปักที่เขาพระวิหาร
อืม
นะฮะ
อืม
ปี51หรืออะไรเนี่ยนะฮะปี53
ฮะๆครับ
53มั้ง นะฮะก็คือเมื่อ25ปีที่แล้ว
ครับ
ปี41นะผมเป็นอธิบดีป่าไม้
ฮะ
ผมไปดูการปักเองไปปักเอง
ครับ
เพราะว่าโกรธแค้นเสียใจที่เราเสียเขาพระวิหาร นะก็คือไม่ปักสงสัยจะเสียเพิ่มไปเรื่อยๆก็ไปปักเอง
อืม ครับครับ ครับ
แล้วผมก็สั่งลูกน้องนะฮะหัวหน้าหน่วยตอนนั้นชื่อดำหลัดเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ไม่ตายเหมือนผม
เออ
บอกดำหลัดเลย
ครับ
ทำให้หมดเลยนะฮะตลอดแนวเขานะ
ครับ
เขาก็บอกยังจำได้นะฮะดำหลัดบอกว่านาย800กิโลนะบอก800กิโลก็800กิโลวะ
เออฮะ
นะ คุณหาคนนะผมหางบประมาณให้เขาทำอยู่5ปีนะ
อืม ฮะ
ฮะก็มีหมุดอยู่จนทุกวันนี้นะฮะ100หมุด ก็ไม่เคยมีใครค้านอ้าวตอนนี้หลังจากเป็นอุทยานเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเป็นป่าสงวนแล้วนะฮะถามว่าแล้วประเทศไทยทำอะไร
อืม ครับ อืม
ตามกฎหมายที่ไปประกาศเหยงๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
พวกผมไปปลูกป่า
อืม
ก็ปลูกมานะเขมรไม่เคยมาช่วยปลูกนะ
<chuckles> ครับ
ผมไปดับไฟป่านะ
อืม
ฮะปีที่แล้วก็ไฟก็ไหม้คุณก็ไม่เห็นมาช่วยผมดับเลย
ฮะ อืม
นะฮะผมไปตั้งหน่วยพิทักษ์ป่านะส่งเจ้าหน้าที่มีอาวุธไปอยู่ก็ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับพวกคุณ
อืม
นะสุดท้ายเนี่ย พวกคุณนะ
อืม
ครับบางครั้ง ก็ข้ามมานะฮะตัดไม้กฤษณาโน่นนี่นั่น
ฮะ อ่า
ก็ถูกลูกน้องผมจับ
ครับ
บางทีมาทั้งหมู่บ้านเลยนะเวลาเราไปสร้างเขื่อนนะไปสร้างฝายทดน้ำ
ครับ
นะฮะเราก็บางครั้งเราก็ให้บางครั้งเราก็ไม่ให้
ฮะ
ถ้าเข้ามาแล้วมันรู้สึกมันจะไป กระทบกระทั่งความมั่นคงแล้วก็คุยกับฝ่ายทหารนะฮะเราก็ให้กลับไป
ครับ
นะครับบางครั้งเราเมตตาก็บอกว่าอยู่ได้2 เดือน3 เดือนปลูกถั่วปลูกงาเสร็จแล้วต้องกลับนะเขาก็กลับ
ครับ
ตอนนี้มีบางคนนะฮะที่ดาวร้ายนะครับงูยิงอะจับเลย
อืม
ก็ติดคุกประเทศไทยไป
อ่า
เขมรนะฮะเคยมาประท้วงไหม
อันเนี้ย ฮะ ครับเขาติดคุกไทยอืม
เขมรเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่เขมรนะเคยมาเยี่ยมไหม
ฮะ ครับครับในพื้นที่นี้มาแล้ว
นี่พื้นที่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นรวมความแล้วเนี่ยนะครับ
อ่าโอเค
มันเป็นของไทยทั้งทางกฎหมายทางปฏิบัติทั้งการยอมรับของทั้งฝ่ายเขมรและฝ่ายเรา
อืม
ก็อยู่กันอย่างเงี้ยนะฮะลิ้นกับฟันก็กัดกัดกันบ้างอะไรเล็กน้อย
ฮะ ครับ
นะเอาตอนนี้ผมตัดฉากมาตรงที่คนกำลังสนใจสุดๆอยู่เวลาเนี้ยนะฮะ
ครับ
ปราสาทเนี่ยนะครับ
อ่าสามปราสาทเดี๋ยว
เจ้าสามปราสาทเนี่ยนะครับ
ท่านปอดครับเดี๋ยวนะฮะผ
มันอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ
มขอยกมือขึ้นถามคุณครูนิดหนึ่งฮะท่านปอดครับคือเมื่อกี้พอแตะไปที่เรื่องตัดไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่าเมื่อวานนี้เองเป็นข่าวขึ้นมาว่าท่านนายกอิงเนี่ยได้รับแจ้งจาก ภาค2เนี่ยนะครับบอกว่าเขามีการเข้ามาตัดไม้ก็ตรงกับที่วันก่อนผมก็คุยกับหัวหน้าชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
แล้วชัยวัฒน์มันก็ไปจับบ่อยมันเป็นเขตที่นั่น
ใช่เลยอันนี้ตรงกันเลยพญาเสือซึ่งก็ตรงกับท่านปอดก็คือท่านปอดก็เล่าเหมือนกันเนี่ยว่าเขาเข้ามาตัดไม้พยุงแล้วก็ไม้กฤษณะแล้วก็โดนจับ
ใช่ใช่
ติดคุกไทยนี่แหละซึ่งท่านปอดก็เล่าตรงกันอันนี้มันเป็นข้อเท็จจริงแล้วล่ะทีนี้ตอนนี้ทางทหารเองเนี่ยภาค2เนี่ยก็รายงานให้นายกก็บอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องนี้เพราะว่าทราบแล้วล่ะว่ามันเป็นเรื่องที่ล้ำเข้ามาแล้วมีขบวนการตัดไม้ทำลายป่าตัดป่าอย่างที่เราทราบทีนี้ไอ้ทั้งหมดเล่ามาเนี่ย
ใช่ ใช่
แล้วการที่ถูกเขากล่าวอ้างแบบนี้ก็เลยจะเป็นท่อนต่อไปที่ผมต้องขีดเส้นไว้เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่มันเป็นข้อเท็จจริงเกิดขึ้นจริงๆมีตัวมีตนมีคนติดคุกคนเขมรเนี่ยที่ว่าทีนี้พอท่านจะเล่าต่อว่าเอ๊ะแล้วเขาจะมาเคลมอะไรได้ยังไงกันไปครับท่านปอดครับ
เอาไปอีกแถมอีกนิดนึงนะนี่ปราสาทนะ
อืม ฮ่าฮ่าประสาทครับใช่
ตอนนี้เอา สามปราสาทที่อยู่ในซ้ำนะฮะ
ครับ
ประชาชนจะได้จำได้
ครับ
อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญศรีสะเกษ
ครับ ครับ
ตอนนี้พอถึงช่องบก เนี่ยอำเภอน้ำยืนนะอุบลราชธานีก็อยู่ในอุทยานครับภูจองนายอง
ครับ ครับ
ตกลงไอ้ที่คุณอยากจะเอาไปขึ้นศาลนั่นนะครับ
อืม
มันอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหนึ่งแห่ง
อืม
อยู่ในอุทยานนะแล้วผมก็เล่ามาซะยืดยาวเลยฮะกว่าจะมาเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากว่าจะมาเป็นอุทยานเนี่ยใช้เวลาพัฒนาการมาตั้งแต่ท่านยังไม่เกิดอ่ะจนท่านอูแวอูแวจนท่านโตมาจนท่านมาเป็นขอโทษนะไม่ได้อยากจะละรับเราลวงนะเคารพในตำแหน่งจนท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้
ฮะ อืมอืม เข้าใจครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วมันจะอะไรอ่ะ
อืมฮึอืม
นะครับตอนนี้ถามว่า ทำไมเขากล้า
อืม
เขามีความมั่นใจยังไง
อืม
แผนที่1:200,000เนี่ยนะครับ
อือฮึ
ทุกอย่างอะไรนะมันเล็กหมด
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เอาแผนที่1:200,000มาใช้เนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้สามปราสาทเนี่ยมองดูมันจะคล้ายๆนะฮะกับมันอยู่บนเส้นเขตแดน
ฮะ อืม
นะแต่เมื่อไหร่พอใช้1:50,000เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เอา4หารใช่ไหมฮะ
ฮะ
ภาพมันก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
มันก็จะเห็นว่ามันอยู่ห่างเขตแดนเนี่ยตั้ง 2-3 กิโล
อืม
นี่ถ้าใช้แผนที่นะฮะ เอา1:10,000แล้วกัน
อือฮึ
นะฮะก็เท่ากับ20 เท่า ก็จะยิ่งห่างขึ้นไปอีกเขาก็ถึงพยายามจะพูด1:200,000
อืม ฮะ
1:200,000 นะพูดให้มันมั่วนะฮะพูดเพื่อขู่คนตาไม่ดีไง
ครับครับ ฮะฮะ อืม
นะถ้าคนตาดีเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณมัน
ฮะ
ไอ้1:200,000 1:50,000ไม่สำคัญหรอกเทคโนโลยีสมัยเนี่ยมันก็ขยายได้ถูกไหมฮะขยายปุ๊บมันก็เห็นนะครับแล้วทุกวันเนี่ย
อืม อืม ครับครับ ฮะ ครับ
คุณก็เดินคนของคุณนะที่มาปราสาทเนี่ยนะฮะก็เดินมา
อืม
นะครับไม่ใช่คลานมาแล้วเดินมานะ
ฮะ ครับ
มัน 2-3 กิโลนะแล้วก็มากราบมาไหว้มาเที่ยวไม่ใช่หรือ
อืม ฮะ
แล้วทุกครั้งที่มาเนี่ยก็มา ก็ขออนุญาตเราใช่ไหม
ครับ
บางครั้งมาทำเอะอะโวยวายนะเราก็ไล่คุณกลับไปท่านกลับไหมท่านก็กลับ
อืม ฮะ ฮะ
มีตอนไหนได้ที่ท่านดื้อ
ฮะ
ก็ท่านก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นของเรา
ครับ
นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นของเรานะฮะ
ฮะ
แล้วท่านมาฟ้องนะฮะฟ้องเฉพาะปราสาท
อืม
นะฮะ
อืม
ก็คงจะเป็นปราสาทอะถึงมาฟ้องปราสาท
<chuckles>
ไอ้ปราสาทเนี่ยมันตั้งอยู่บนดินนะ
ครับ
ไอ้ดินเนี่ยมันเป็นอุทยานกับเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะ
ครับ
อ้าวแล้วถ้าสมมุติคุณชนะ
อืม
คุณก็ได้แต่อาคารได้แต่ปราสาทไป
อืม
ที่ดินไม่ได้
คุณจะเข้ามาได้ยังไงอะในเมื่อ
แล้วคุณจะทำยังไงคุณก็ต้องเอาเฮลิคอปเตอร์มายกกลับไปหรือไม่ก็รื้อไปสร้างใหม่ที่บ้านคุณ
เออ
อย่างนั้นเหรอ
เออ
เฮ้ยตลกเลยว่ะ
เออครับครับ
นะฮะเพราะนั้นมันเลอะนะฮะมันเลอะนะฮะลองฟ้องสำหรับผมนะผมมองว่าฟ้องแบบเลอะๆฟ้องแบบมั่วๆนะฮะฟ้องเอาชื่อว่ากูแสดงฤทธิ์แสดงเดชอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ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  เออ
เท่านั้นเองฮะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะเอาแผนที่มากางกันนะขยายแผนที่มันก็แล้วก็มาเดินดูนะฮะก็จบ
ครับ อืม ฮะ
นะตอนนี้หมุดที่ผมพูดเนี่ยนะมันยังมีอีกหมุดหนึ่งนะ
อา
เป็นหมุดที่กรมแผนที่ทหารนะฮะเขาทำกับฝ่ายเขมร
ครับ ฮะ
นะฮะมีทั้งหมดเนี่ย73หมุด
ฮะ ครับ
นะครับเป็นหมุดที่เป็นหมุดเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า reference เป็นหมุดที่ใช้
อ้างอิง
ยึดโยงนะฮะซึ่งหมุดเนี่ยบางทีก็อาจจะเข้ามาในฝ่ายไทยบางทีก็อาจจะอยู่ในฝั่งเขมรแต่ไม่ใช่อาณาเขต
อืมๆๆ ครับ ครับ
จะเป็นหมุดยึดโยงนะเวลาที่จะ ส่องกล้องดู latitude longitude อะไร
อา
นะฮะ
ครับ
ซึ่งไอ้73หมุดเนี่ยก็ยังอยู่ครบ
ฮะ
นะฮะส่วนไอ้หมุดของผมเนี่ยก็เป็นรายละเอียดนะฮะที่อยู่ระหว่าง
ฮะ อืม
ไอ้73หมุดนี้เข้าไปอีก
อืม
นะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นฟังตรงเนี้ยเหมือนกับว่าทำงานไปแล้วล่ะตอนเนี้ยเบลอเบลอมัวมัวทีนี้พอท่านปลอดเล่ามาว่าถ้า1 ต่อ 200,000ก็อยู่ในบ้านเราอยู่ดีแล้วเราก็พัฒนาเขตแล้วเขาก็ไม่ค้านทีนี้พอ1
ใช่
ต่อ 2 แสนมันยังมีความเบลอเพราะว่าเหมือนกับสเกลมันใหญ่แต่ว่าถ้า1
ใช่
ต่อ 50,000สเกลมันเล็กไป4 เท่าหรือเล็กลงไปอีกปัจจุบันเทคโนโลยีมันฉลาดแล้วแล้วท่านปลอดก็ยังเล่าต่อไปว่าถ้าฟ้องแล้วเขาชนะปราสาทเราจะเทียบกันกลับไปที่เขาพระวิหารได้ไหมฮะคือตอนนั้นน่ะฟ้องกันแล้วเขาได้ปราสาทไปกับพื้นที่รอบๆไปนิดนึงแต่ตรงนั้นน่ะมันเป็นหน้าผาเขาก็เลยทำทางขึ้นจากผาบ้านทางฝั่งเขาแต่ฝั่งเราเนี่ยมันมีทางขึ้นอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ให้ขึ้นทีนี้ถ้าเป็นปราสาทตรงนี้หมายความว่ามันอยู่ในแผ่นดินไทยถ้าอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วปราสาทจะเป็นของเขาได้ยังไงครับท่านปอดฮะ
ใช่ คือ ครับคือนี่ผมคิดเองนะผมคิดเอง
ฮ่าฮ่า ฮ่า
คิดแบบยั่วๆนะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า
แต่คิดแบบคนจบปริญญาเอกนะไม่ใช่คิดแบบเฮงซวยนะครับ
เข้าใจเข้าใจฮ่าฮ่า
ไอ้เขาพระวิหารเนี่ยนะ
ครับ
จำเพาะ นะฮะฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ
อืม
เวลาเขาทำแผนที่1 ต่อ 200,000ครั้งโน้ครั้งกระโน้นอ่ะที่ใช้กับเราอ่ะ
ครับครับครับ
เขาแบบภาษาผมก็เรียก ทะล่งไปวาดรูปเขาพระวิหารสมัยนั้นไม่มีถ่ายรูปนะฮะ
อืมึ ครับ ครับ
วาดรูปเขาพระวิหารมองก็รู้ว่าเขาพระวิหารไว้ในแผนที่เลย
อ่า ครับ
แล้วก็ไอ้ปลายแหลมเนี่ยนะฮะ มันเข้าไปอยู่ในเขตเขมร
อืม
ทีนี้ถ้าฝรั่งเศสเนี่ยวาด ตัวเขาพระวิหารด้วย
ฮะ
มันก็ต้องมีเขาอยู่ในเมืองไทย มันไม่วาดเขา
อืม
มันวาดแต่ตัวปราสาท นะที่เป็นรูปปราสาทมองก็รู้ว่า
อ๋อ
ปราสาทเขาพระวิหารเพราะความใหญ่โตหรือความสำคัญทางโบราณสถานเนี่ยไปอยู่ตรงนั้น
ฮะ ครับ
เขมรก็อ้างเลยนะฮะบอกนี่แผนที่ฝรั่งเศสที่ทำกับไทยทำกับเขมรนะฮะ
อืมอืม
มีรูปเขาพระวิหารและเขาพระวิหารเนี่ยนะก็อยู่ในฝ่ายเขมร
ฮะ
ตอนนี้ไอ้ภูเขาตรงนั้นเนี่ยนะมันเป็นจะงอยนะเป็นปากเนี่ยมันไปอยู่ทางเขมรนะสถานมันอยู่เมืองไทย
ฮะฮะ ครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าศาลโลกตอนนั้นนะท่านประสาทหรือเปล่านะ
อืม
ไปวินิจฉัยแบบนั้นนะ
ครับ
ใช่ไหมมันก็เหมือนที่ผมพูดเล่นๆนะ บ้านสองหลังอยู่ติดกันนะมีรั้วไอ้บ้านหนึ่งปลูกต้นมะม่วง
อ่ะ อ่ะ ครับ
นะไอ้ลูกมะม่วงเสือกไปอยู่บ้านข้างๆนะฮะแล้วตำรวจบอกว่าไอ้มะม่วงลูกเนี้ยนะฮะเป็นของบ้านนั้น
อืม ฮะ
นะฮะ
ฮะ
ไอ้เจ้าของบ้านทางนี้ที่เป็นต้นมะม่วงยั่วมาตัดต้นมะม่วงแม่งทิ้งเลย
อ่ะ
อ้าวแล้วลูกมะม่วงจะอยู่ได้ไหม
ฮะ
นะกรณีเขาพระวิหารเนี่ยศาลก็ไม่เคยคิด นะว่าอย่างนี้
อืม
นะตอนนี้พอผลสุดท้ายนะเมื่อปีอะไร52 53เนี่ย
ครับ
นะครับเขมรก็ฟ้องอีก
ครับ อืม
นะเพราะว่าเขาอยู่ในสภาพ
ฮะ
ลูกมะม่วง
ครับ
ตอนนี้ศาลก็แสบซ้ำสองนะฮะ
อืม
บอกเอ้ยไม่ใช่ ลูกมะม่วงไม่ใช่ปลายอย่างเดียวต้องมีฐานมานิดหน่อยจนกระทั่งถึงกระไดกระเดยอะไรก็ไม่รู้
อืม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 
นะฮะเพราะนั้นพื้นที่เขาก็เลยปูดขึ้นมาอีก
อืม
นะทำให้เขาสามารถสร้างถนนได้จนทุกวันนี้ไง
ฮะ
นะแต่ที่ถ้าสมมติ ศาลไม่มาพิจารณาครั้งที่สองนะครับ
อืม
ทำได้เฉพาะแค่ลิฟต์หรือกระไดครับ
อืม
ทำถนนไม่ได้หรอก
อ่า
แต่ว่ากรณีของเราเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะเพราะคุณจะต้องทำถนนนะฮะประมาณ 2-3 กิโลเข้ามา
อืม
ในพื้นที่ของเราซึ่งเราไม่ให้แหง
สามปราสาทนี้หมายถึงสามปราสาทข้างล่างนี้อืม
ปราสาทใบเนี่ยฮะสามอันเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าครับครับครับ อืมทีนี้ ตอนนี้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาจะเอาเรื่องทั้งหมดขึ้นศาลโลกเพราะเขาเคยสำเร็จในปี 2505 ซึ่งพอท่านปลอดเล่าว่า 2507 เราปักหมุด
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ย2505 เนี่ยก็คงจะเจ็บเราเจ็บแล้วท่านปลอดก็เล่าเนี่ยท่านปลอดก็เจ็บไปด้วยทุกคนคนไทยเจ็บทีนี้
อืม
2507 ก็เริ่มปักหมุดมาเรื่อยๆทำเขตแดนอะไรมาเรื่อยๆจนกระทั่งท่านเล่ามาทั้งหมดนี้
อืมอืมอืม
ทีนี้ในรอบนี้เนี่ยพอเขาบอกเขาจะขึ้นศาลโลกอีกก็อาจจะ ชอบใจจากคราวที่แล้วเป็นปราสาทอย่างที่ว่าเลยนะ เราต้องกลัวหรือเราต้องเตรียมพร้อมหรือเราต้องยังไงคือถ้าเขาขึ้นฝ่ายเดียวก็เกรงว่ากฎหมายระหว่างประเทศอะไรเราไม่ขึ้นเราไม่ยอมรับแต่ถ้าเขาขึ้นฝ่ายเดียวจะมีปัญหาต่อไปไหมถ้าเราต้องสู้กับเขาเราสู้ไหวไหมฮะท่านปลอดฮะ
คือ ผมไม่ใช่นักกฎหมายระหว่างประเทศนะ
ครับ
ครับแล้วก็ผมรู้เรื่องทะเลมากกว่าบนบก เนี่ยถ้ามาถามผมเรื่องเกาะกูดนี่ผมไปได้ลึกกว่านี้เพราะผมประชุมเองอะสมัยหนุ่มๆอะ
อืม เอาเลยเอาเลย
กฎหมายทะลงทะเลอะไรเนี่ยผมประชุมด้วย
ครับขอเลยคืออย่างนี้ฮะท่านฮะขอไปต่อที่ทะเล
นะฮะ คืออย่าเพิ่งไปถึงตัวนะเอาตรงนี้ก่อนนะที่คุณถามผมนะฮะ
อ่าอ่าอ่า ครับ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 
คือเราจะไปห้ามไม่ให้เขาฟ้องไม่ได้หรอก
อืมอืมอืม
ให้เขาฟ้องไปนะฮะ
ครับครับครับ
หน้าที่ของเราก็ไปอธิบายศาลว่าเหตุใดเราถึงไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องให้ศาลพิจารณา
ครับ
เพราะมันชัดเจนมันเคลียร์นะฮะมาเป็นเวลา
อืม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 
ตั้ง100 ปีแล้ว
อืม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 
นะก็เอาหลักฐานนะฮะในส่วนของผมเนี่ย
ครับ ครับ
นะก็ให้กรมป่าไม้กรมอุทยานนะฮะเข้ามาช่วยนะฮะกรมพัฒนาที่ดินก็จะมีแผนที่ที่ดินอีกนะ
อ่าอ่า ครับครับ
ใช่ไหมกรมแผนที่ทหารก็มี
ครับ อืม
นะครับ
ฮะ เอาล่ะ
เอาไปบอกศาลว่าเนี่ยมันชัดเจนไม่ใช่มาเราไม่ได้มาสู้นะแต่มันชัดเจนชัดเจนจนกระทั่งคุณไม่ต้องส่งมาให้ศาลนะครับ
ครับ อืม อืม
เหมือนกับว่าผมเดินมาศาลเนี่ยแล้วก็บอกศาล
ไม่ให้รับฟ้องอ่ะ
ไอ้ที่เขาฟ้องว่าผมเป็นหมาไม่ใช่ผมเป็นคนเนี่ยผมเดินมาแล้วพูดภาษาคนกับศาล
โอเค เข้าใจ เข้าใจ
นะยังไงผมก็ไม่ใช่หมาเหมือนกันนะฉันใดฉันนั้นเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนกัน
โอเค เออ ฮะ
มันชัดเจนอ่ะเพราะฉะนั้นศาล
ครับ
ไปพิจารณาที่อื่นเถอะ
โอเคโอ
นะ อันนี้ข้อหนึ่งนะฮะข้อสองเนี่ยเขาจะต้องลวดลายนะฮะเอาเข้า
อ่ะ ฮะ ครับ
UN ถือว่าอาจจะถือว่ามีพวกมากนะฮะแล้วก็อาจจะมีองค์กรอะไรขึ้นมาบีบเราจะแซงชั่นเรา
ครับ ใช่ อ่ะ เออ ครับ
อันนี้กระทรวงต่างประเทศต้องไปแสดงฝีมือนะฮะ
ครับครับ
ไปอธิบาย108นะฮะว่าเอ้ยมันตุ๊กจิ๊กตุ๊กจิ๊กตุ๊กจิ๊กอะไร
เออเข้าใจ
นะแต่รวมความแล้วไม่เข้า
ครับ
นะอันนี้ไม่เข้าเนี่ยแล้วไม่ทำอะไรเลยเหรอเปล่าไม่ใช่ก็เอาตาม
ครับ ฮะ
MOU เนี่ยแหละครับ
ครับ
นะ MOU ที่ว่านี่นะก็ไม่มีอะไรคุณกับผมก็เดิน เดินนะฮะบนเขาเดินเหมือนที่ลูกน้องผมเดิน5 ปีอ่ะ
ครับ
แล้วก็มาดูนะฮะว่าไอ้ตรงไหนของคุณอันไหนของผม
ครับ
ตกลงกันได้ก็ตอกตกลงกันได้ก็ทำหมุดขึ้นมาใหม่
ฮะ
นะสองภาษาเลยอันไหนตกลงกันไม่ได้ก็วันหน้ากลับมาใหม่ก็ได้
ครับ อ่า เข้าใจ
ก็เท่านั้นเอง
เอาละท่านครับ ในว่าตอนนี้อ่านนัยยะทั้งหมดของเขาเขาอาจจะอยากเล่นการเมืองภายในอะไรช่างเขาไปหมายถึงเขมรนะกัมพูชาเอาล่ะจากพระวิหารมาถึงสามปราสาทมาถึงช่องบกเขาน่ะในว่าอ่านกันแล้วว่าเขาอยากจะลงทะเลไปด้วยเพราะท่านปลอดพูดเมื่อกี้เข้าใจบนบกแล้วขอทะเลอีกนิดเดียวผมถือว่าเป็นท่อนสุดท้ายของวันนี้ก่อนหลังจากนี้ต้องบอกว่าท่านปลอดห้ามป่วยและห้ามตายเพราะว่าต้องมาเล่าเรื่องแบบนี้แล้วคอยยืนยันให้คนไทยเป็นที่พึ่งที่ไหวพวกเราว่าเป็นคนอยู่ในที่เกิดเหตุเอาลงทะเลให้หน่อยครับท่านครับ
คืองี้ ทะเลเนี่ยคือหมุดที่73คือหมุดสุดท้ายนะฮะเขตแดนไทยกับเขมรเนี่ยใช้หมุด
ครับ
reference เนี่ยนะ73หมุด
อืม
แต่หมุดจะตั้งตรงไหนเนี่ยต้องมีข้อตกลงกัน
ครับ
หมุดที่73เนี่ยยังไม่ได้ตกลงกันเลยว่าจะเอาวางตรงไหน
อืมอืมอืม
นะฮะก็มีคนขยันเกินไปนะฮะไปตั้งหมุดเองเรายังไม่ได้ยอมรับหมุดที่73นะว่าควรจะตั้งตรงไหน
อืม อืม ห้า
เคยถามเขาว่าคุณมาตั้งทำแก้วอะไร
ครับ
แล้วทำไมมาตั้งตรงนี้ใช้เทคนิคอะไรเขาบอกมันก็เห็นมันตรงนี้มันสูงสุด มามันมองเห็นทะเลชัดก็เลยเอาหมุดตรงนี้อ้าวนะฮะเพราะนั้นวันหน้าถ้ามาคุยกันเรื่องทะเลต้องมาคิดกันใหม่ก่อนว่าหมุด73เนี่ยจะอยู่ตรงไหน
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
หนึ่งนะฮะ
อืม
สองนะฮะเขาไปเลือกหมุดเองนะครับนะฮะไปเลือกเจ้าสาวเองโดยพ่อแม่เจ้าสาวยังไม่ยกให้นะ
ฮะ อ่ะ
ครับ
ครับ
เขาขีดลงไปในทะเล
ครับ
นะฮะ ก็ทะลึ่งใช้ภาษานี้เลยกับหมุดยั่ว
อืมอืม
ขีด ผ่ากลางเกาะกูดไปเลย
อ่า
เกาะกูดเป็นของไทยนะครับฝรั่งเศสยกให้ไทยนะครับ
ห้า ครับ
มีสนธิสัญญาชัดเจนแล้วเขมรก็ไม่เคยบอกเกาะกูดเป็นของเขมรนะ
อืม ครับ
คุณมีสิทธิ์อะไรขีดเส้นนะลงมาในทะเลผ่านเกาะกูด
อืม
ทั้งเกาะเลย
อืมอืม
ก็ถามเขาว่าคุณผ่าขีดทำไม
อืม
นี่พูดกันเล่นๆนะฮะ
ห้า
ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะแล้วก็ในวงพูดเล่นที่รู้จักกันกับเขมรเขาบอกก็เห็นที่ไอ้เกาะกูดมันมีภูเขาเล็กๆเห็นยอดเขา
ครับ ครับครับครับ อ่า
ก็เลยขีดจากยอดเขาใหญ่นะฮะ
ฮะ
เกาะเขาอันใหญ่ที่อยู่ริมฝั่งผ่านเขาอันเล็กออกไปไงบอกไอ้ห่าพูดบ้าๆนะฮะผมก็บอกเราก็บอกเขาบอกเฮ้ยไอ้ที่ลึกฉีดเนี่ยนะผิดทั้งนั้นข้อแรกเนี่ยลึกฉีดออกมาต้องผ่านช่องแคบนะช่องขาดนะฮะช่องแคบระหว่างเกาะกูดกับแผ่นดินใหญ่จังหวัดตราด
ฮะ เออเออ อืม ครับครับ
นะฮะตรงนั้นนะเป็นทะเลนะฮะ20 กิโล
อืมฮึ
20 ไมล์20 ไมล์ทะเล
ครับ
กฎหมายทะเลฉบับใหม่นี่นะฮะเขาบอกว่า รัฐชายฝั่งเนี่ยนะครับมีสิทธิ์12
อืม
ไมล์
ครับ
เพราะนั้นก็วัดจากตราดออกไป12 ไมล์ไอ้เกาะกูดไปของไทยก็วัดมาอีก12
อืม
ไมล์
ฮะ
รวมเข้าไปแล้ว24 ไมล์
อืม
นะ ในขณะที่ช่องนั้นมันแค่20 ไมล์เพราะนั้นรวมความแล้วไอ้ทะเลตรงนี้เป็นของไทยทั้งหมด
ครับ อืม
คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะขีดผ่านทะเลไทย
อืม
ข้อสองก็ยิ่งไอ้เกาะกูดมันเป็นแผ่นดินไทย
อืม
มีอำเภอคุณมาขีดอย่างนี้ได้ไง
อื
นะเขาก็ไม่ได้เถียงอะไรแล้วเพราะเขาก็ไม่เคยบอกว่าเกาะกูดเป็นของเขา
ม อ่า อ่า
นี่เราก็บอกเขานะฮะ
ฮะ
ว่าถ้าลืออยากฉีดนะ
ฮะ
ถ้าคันมือคันปากอยากจะฉีดอ่ะ
ฮะ
หรือต้องฉีดใต้เกาะกูดไป12กิโล12ไมล์ถูกไหมเพราะเกาะกูดเนี่ย
เออครับ เป็นของไทย
มันเป็นแผ่นดินของไทยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีอาณาเขตของมัน 12ไมล์คุณต้องฉีดไปทางใต้
อืมดังนั้นก็ต้องมีกฎหมายทะเล อ่าครับ ครับครับ
ของเกาะกูด12 ไมล์
ครับ ครับ
ตอนนี้ เขาก็หัวเราะไม่พูดอะไรเพราะว่าเขาถ้าเขาขีดอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
เวน ฮะ
เขาจะเสียโอกาสในการต่อรอง พื้นที่ใต้ทะเลไปเยอะ
อาณาเขตอืมครับ
เพราะว่าเป็นการขีดลงอ่ะ
เข้าใจละ อันนี้คือ
เพราะฉะนั้น
อืม
กรณีเถียงกันเรื่องเขตทับซ้อนทางทะเลนะฮะเพื่อผลประโยชน์ในเรื่อง
ครับ แก๊สครับครับ
น้ำมันเรื่อง แก๊สเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เรื่องเส้นมันจะขีดยังไง
อืม
นะฮะเราก็ต้องยืนอย่างที่ผมพูดอ่ะ
ครับ ครับ
นะฮะคือต้องขีด12ไมล์ไปทางทิศใต้ก็ขีดไป
จากเกาะกูดอืมอืม
นะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ขีดจากนครศรีธรรมราชออกมาเจอกันตรงไหนก็ตรงนั้น
โอเคเอาละครับอันนี้เราพูดกันแบบไม่ได้เอาเปรียบเขมรเลยสักแอะเดียวนะครับแล้วพูดจาก
เอาเปรียบ
อืม
บนตัวบทกฎหมายและข้อเท็จจริง
ถูกก็ต้องถือว่าเอาเปรียบจากข้อเท็จจริงเรียกว่าไม่เอาเปรียบแหมพี่ปลอดก็เอาละครับอย่างที่ว่าห้ามป่วยนาทีนี้เดี๋ยวจะมีคนไปหาเยอะเลยนะครับสื่อมวลชนต้องไปขอความรู้จากท่านปลอดยามนี้นะครับคือตายไม่ต้องพูดถึงท่านยังอยู่อีก100 ถึง 100นะครับขอบพระคุณอย่างสูงโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่
นี่ คำสุดท้ายนะฮะ
ครับครับ
ห้ามผมป่วยห้ามผมตายแน่จริงนะเอาคนระดับเท่าผมอ่ะ
ครับ ฮะ
มาเถียงกับผมเด็ออกทีวี
เออต้องไปเขมรล่ะฮะ
นะคุณจะส่งเด็กอายุ17
เออ
18 21 24นะเอาเท่าผมความรู้เท่ากันตำแหน่งเท่ากัน
ค่อยรู้เรื่องหน่อย
มันจะได้รู้เรื่องเหมือนมวยมันต้องเท่าๆกันนะบอกให้
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจครับเอาละครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับต้นปอดครับโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ